ก็ การปฏิบัติ <coughs> การ เจริญสติ <coughs> ก็เป็นการ ปฏิบัติ ที่ชีวิตที่จิตที่ใจ ก็เป็นการปฏิบัติ กับการเคลื่อนไหว กับอิริยาบถ กับการเป็นอยู่ ก็เรียกว่าเป็นการปฏิบัติ ที่ต่อเนื่องได้ เรียกว่าเป็นการปฏิบัติได้ ทั้งวัน คือการปฏิบัติ คือการกระทำคือการ เข้าสู่ การกำหนด การมีสติการรู้สึกตัว จึงเป็นการได้ทำได้ทั้งวัน ก็เรียกว่า ไม่มี ขอบเขตไม่มีข้อห้ามไม่มี การเวลา ชีวิตเราอยู่ไหนการปฏิบัติก็อยู่นั่น ทีนี้การปฏิบัติธรรม ที่ ถูกต้องหรือที่เป็นการ อยู่กับหลัก คือการปฏิบัติถ้าเรากระทำถูกต้องถ้าเรากระทำอยู่กับหลัก มันก็จะเป็นลักษณะ ไม่หลายเรื่อง ไม่มากเรื่อง ไม่นานไม่ ช้าไม่นาน เหมือนกับว่า เรื่องต่างๆที่มันมากเรื่องเราก็ ตัดประเด็นที่ไม่จำเป็นตัดสิ่งที่มัน เป็นส่วนเกินออกไป เราจะได้ นำเรื่องปฏิบัติที่ถูกต้องมาต่อเนื่องกัน มันก็จะเป็นการลัดขั้นตอนหรือเป็นการเดินทาง ทางจิตที่รวดเร็วขึ้น แทนที่เราจะเนิ่นช้า ไปกับเรื่องหลายๆเรื่องเป็น10เรื่องอะไร มันก็จะแบ่งกันเป็น10กลุ่ม แต่ถ้าเราลดลงมา เอาสติเป็นหลัก ได้มาก ได้บ่อยได้ถี่ ได้ถูกต้องอะไรพวก เรื่องต่างๆก็จะลดน้อยลง ที่จริงการเข้าถึงธรรมหรือเข้าใจธรรม ในการที่เกิด เป็นปัญญาขึ้นมามันหมายถึงเรื่องที่ไม่จำเป็นลดเรื่องลงกับชีวิตเรา เราก็ดำเนินชีวิต เช้าสายบ่ายเย็น มีมืดมีสว่างมีกลางวันกลางคืน เพียงแต่ว่า เรื่องที่มัน เป็นส่วนเกินหรือเข้ามารบกวนชีวิตเรา มันน้อยเรื่องลง เหตุที่ว่า มันหลุดออกไปหรือมัน รู้เท่ารู้ทันรู้กันรู้แจ้หรือมันเป็นเพราะ เกิดเบื่อหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ตนหลง ที่เราสวดกันที่ว่าเกิดเบื่อหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ตนหลง นั่นแหละเป็นทางแห่งพระนิพพาน อันเป็นธรรมหมดจด คือมันจะต้องลดเรื่องต่างๆลง เรื่องที่มันเคยหมกมุ่นคุ้นจิต ที่เคยนอนเนื่องอยู่ในจิตในใจที่เคย ไปติดไปยึดไปข้องแวะพวกนี้ มันจะต้องจืดต้องจางต้อง เหมือนกับว่าความเข้มข้นความ เข้ามาผูกมัด หรือครอบงำจิตใจของเรา มันจะจืดจางลงไป เพื่อให้มันน้อยเรื่องคำว่าปฏิบัติธรรม เหมือนกับว่า ชีวิตประจำวันเราก็เวลาเหมือนเดิมคือ24ชั่วโมง หากเป็นเวลากลางวันกลางคืนเป็นอย่างละ12หากเวลาพักผ่อนออกไปประมาณ8นอกนั้นก็จะเป็นเวลาของการตื่นรู้ ที่เรียกว่าหัก จาก8ไป จาก24ก็เหลือตั้ง10กว่า ก็ถือว่ามาก ถ้าเราเอาการปฏิบัติให้ ลงตัว หรือการปฏิบัติที่เราจับหลัก เหมือนกับไปกับ สติหรือมีสติเป็นที่ตั้ง หลักของการปฏิบัติ ก็คือต้องมีสติเป็นที่ตั้ง ต้องมีเครื่องหมายต้องมีนิมิต นิมิตเราหมายถึงความมีสติคือความรู้ตัว ฉะนั้นสิ่งต่างๆที่มันมารบกวนจิตเรานะ มันจะมากเรื่องโดยธรรมชาติของปุถุชน โดยธรรมชาติของคนเรานะก็เรียกว่า มันเหนียวแน่นมันติดยึดจนเรียกว่าอุปทาน อุปทานคือมันเป็นอย่างเหนียวมันติดแน่น มันติดแล้วมันไม่อยากออกมันติดแล้วมันไม่หลุด มันก็เลยกลายเป็นว่า จิตเรามันไป ยึด กับสิ่งที่มันติดสิ่งที่มันยึด ก็เรียกกิเลสตัณหาอุปทาน กรรม ก็จะมาวนเวียน ที่เราปฏิบัติแล้ว เกิดความเข้าใจนะการปฏิบัติธรรมมันต้อง มีเส้นทาง มีหลักการ มีสูตร มีการเดินทางทางจิต การจึงเรียกว่าปฏิบัติธรรมที่ถูกต้อง คำว่าถูกต้องเราก็เลยหมายถึง การสัมผัสกับสติสัมผัสกับความรู้สึกตัวนะ เป็นการที่จะ ให้จิตของเราหรือว่าเป็นการตั้งหลัก อยู่บนฐานอยู่บนที่ตั้ง เหมือนกับว่า เพื่อให้เรื่องต่างๆมันน้อยลง เพื่อให้เราได้เห็นว่าจิตของเราก็อยู่กับปัจจุบันก็อยู่กับเรา คือเรา กำหนดรู้เมื่อไรสัมผัสรู้เมื่อไรอยู่กับสติเมื่อไร ก็เหมือนกับว่าเราได้ เห็นจิตดูจิตได้ฝึกจิต ได้ชำระจิต ให้ อยู่กับปัจจุบัน คือเราจะเป็นลักษณะให้มีเครื่องหมายให้มีเครื่องมือนั่นเลย ถ้าเป็นการทำงานก็คือต้องมีเครื่องมือ ถ้าไม่มีเครื่องมือเนี่ย มันทำยากมันทำ เหมือนกับว่า มันช้า ถ้าเรามีเครื่องมือเนี่ยมันลัดขั้นตอนเลย ลัดขั้นตอน แทนที่จะทำเป็นวันทำเป็นชั่วโมงทำเป็นไม่กี่นาที เขาเรียกอุปกรณ์ที่มันช่วยในยุคปัจจุบันนี้ แม้จะเป็นยุคที่มันมีสิ่งประดิษฐ์สิ่งที่ มนุษย์สามารถที่จะทำให้มันวิจิตรขึ้นมามากมาย แต่ว่ามันก็เป็นส่วนที่จะทำให้จิตใจเราติดยึดในส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งก็นำมาเป็นอุปกรณ์ ช่วยด้าน การฝึกสติ ก็เป็น กลอุบายได้ แต่ถ้าเราไม่เข้าใจหรือไม่เข้าถึงมันก็จะเป็นลักษณะ ไม่ข้ามไม่เปลี่ยนไม่ คือไม่แก้ไม่ปรับพวกนี้มันจะเข้าไม่ถึงใจ การที่สติเข้าไม่ถึงใจก็จะ ที่เราใช้คำว่าวิ่งเลาะอยู่ตามฝั่ง ไม่ข้าม ประตูไม่ข้ามไปสู่การที่จะ มองเห็นการที่จะ ปรับปรุงแก้ไขได้อะไรบ้างถ้ามันไม่ข้ามมันก็จะอยู่ เขาเรียกวิ่งเลาะอยู่ตามฝั่ง เพราะฉะนั้นในเป้าหมายของการปฏิบัติธรรม มันจะต้องมี อุปกรณ์ มีเครื่องมือ ถ้าเป็นภาษาปฏิบัติแล้วก็เรียกว่ามีนิมิต เพียงแต่ว่านิมิตของเราเอาชีวิตจิตใจของเราเป็นนิมิตเอาความรู้สึกสติเป็นนิมิตเอาการที่จะเป็นตัวที่จะเป็นเครื่องหมายคือสติเป็นนิมิต ท่านจึงเรียกว่าเป็นอุปกรณ์เป็นเครื่องมือ ในการที่จะ เข้าถึงธรรม ฉะนั้นการเข้าถึงธรรมนี้มันหมายถึง การเข้าถึงหลักของสติ คือเห็นธรรมที่เกิดขึ้น เห็นธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่เรา จะยึดจะ มีอุปทานจะ มีเขาเรียกว่าสิ่งที่ ลากจูงจิต มากน้อยหรือว่า อยู่ที่เราจะสลัด ความง่วงเหงาเศร้าซึมความ ติดยึดได้จากดวงจิตของเราได้แค่ไหน แต่โชคดีที่เรามีอุปกรณ์ คือการปฏิบัติธรรม ในวิธีการของพวกเราเรามีอุปกรณ์ช่วยนะ มันถึงทำให้สิ่งที่มันทำยากหรือสิ่งที่มันอยู่ไกล ได้กลับเข้ามาสู่การฝึกฝนอบรมบ่มจิต ได้กลับเข้ามาสู่ การได้สัมผัสตื่นรู้ เพราะฉะนั้นตัวอุปกรณ์หรือตัวเครื่องมือ ของการปฏิบัติเนี่ยมีความสำคัญ เพราะถ้าเราไม่ทำมาตรงจุดหมายที่เป็น เครื่องมือเข้าไปถึงจิต ที่จะไป ทดแทนหรือที่จะเข้าไป ตัดทอนสิ่งที่มันเป็นส่วน ที่มันรบกวนจิตพวกนี้มันจะต้องเป็นลักษณะมีเครื่องมือ หันการที่เราฝึกสติ กับการเคลื่อนไหว กับการกำหนดรู้มันจึงเป็น หลักที่มันชัดเจนที่มัน เป็นเครื่องมือสำหรับการที่จะ กลับมาหาหลักหรือกลับมา หาเครื่องมือในการที่จะช่วย ให้สิ่งที่มันอยู่ลึกหรือสิ่งที่มันอยู่ไกลหรือสิ่งที่มันละเอียด สิ่งที่มันมองไม่เห็นพวกนี้ ให้กลับมา ให้มันทำได้เพราะเรามีศูนย์รวม ศูนย์รวมของการฝึกก็คือตัวสติ มันจะเรียกร้องเอา ธรรมต่างๆที่มีอยู่ในชีวิตจิตใจของเรา เป็นลักษณะ ให้เห็นหรือโยงขึ้นมาหรือปรากฏ หรือเป็นลักษณะ เป็นจุดสังเกตให้เห็นส่วนต่างๆเห็นทั้งกุศลเห็นทั้งอกุศลเห็นทั้ง ความคิดเห็นทั้งอารมณ์เห็นทั้ง ความหลงเห็นทั้งการ กลับมาหาความรู้สึกเพราะฉะนั้นการที่เรา เป็นลักษณะตื่นรู้วิธีการของเรา ไม่อยู่นิ่งๆไม่หลับตา อยู่กับการเคลื่อนไหวอยู่กับอิริยาบถ ก็เพื่อให้เราได้ดึงส่วนต่างๆขึ้นมา จะได้ข้อมูลเปรียบเทียบจะได้ข้อมูล ตามความเป็นจริง ว่าสิ่งนี้ เป็นหน้าที่อย่างนี้สิ่งนี้เป็นหน้าที่อย่างนี้ ทุกอย่างเขาทำหน้าที่และทำหน้าที่เขาความคิดก็ทำหน้าที่ ความ เป็น อดีตอนาคตหรือความ อะไรพวกนี้มันเป็นหน้าที่กายใจเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ทุกอย่างทำหน้าที่เพียงแต่ว่า เราจะปรับเติมเสริมแต่งหรือจะ ไป ชำระหรือจะไปคัดกรองหรือจะไป อะไรที่มันจะเป็นฝ่ายของ กุศลฝ่ายอกุศลหรือฝ่ายของธรรมะฝ่ายของการตื่นรู้ เข้าไปในชีวิตของเราได้มากน้อย ถ้าเรา มีหลักมีจุดยืนของการปฏิบัติ มันก็จะภาวนาอยู่กับการมีสติรู้ตัว เรากระดิกนิ้วมือเรา กำมือพลิกมือเรา หายใจกระพริบตาเราเคลื่อนไหวพวกนี้ เราต้องแปลงตัวหลงมาเป็นตัวรู้แปลงตัวไม่รู้มาเป็นตัวสัมผัสรู้ แปลงอาการอิริยาบถ เขาเรียกว่าการเคลื่อนไหวมันต้องมีอาการ ที่เราเรียกว่ามีวัตถุ มีปรมัตถ์ มีอาการ เราจะแปลงการที่เรา เคลื่อนไหวเป็นอยู่ ที่มันไม่กลับมาสัมผัสความมีสติความรู้ตัว ให้กลับมาเป็นการรู้ตัว ทุกอิริยาบถไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบหรือนอกรูปแบบ บางครั้งก็อยู่กับชีวิตประจำวันนะเราก็ทำในรูปแบบส่วนหนึ่ง ทำนอกรูปแบบส่วนหนึ่ง ที่เราใช้คำว่าจักทำในใจอยู่ปฏิบัติตามอยู่ ซึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ตามสติกำลัง สาสาโนปฏิปติ เรียกปฏิบัติตามอยู่ ขอให้การปฏิบัติของเราทั้งหลาย จงเป็นไปเพื่อการทำที่สุด แห่งกองทุกข์เราก็สวดกัน บางทีเราก็เป็นลักษณะ ทำไฉนการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ ถึงจะปรากฏชัดแก่เราได้ คือเราปฏิบัติเพื่อหา ที่การปฏิบัติธรรมในเพื่อหาจุดที่จะเรียกว่าจุด หรือทำไฉนการทำที่สุด หรือทำไฉนเราถึงจะเข้าถึงการรู้ประจักษ์ รู้แจ้งรู้ตามความเป็นจริง เราก็เลยต้องตื่น รู้ การตื่นรู้ก็คือการเขย่าธาตุรู้ อยู่เสมอ ทั้งในรูปแบบทั้งนอกรูปแบบ ทำให้รู้สึกตัวบางทีเรา นั่งเฉยๆก็กระดิกนิ้วเบาๆก็ได้บางทีเรา แค่คลึงนิ้วมือก็ได้หรือบางทีเราแค่ดู อาการของกาย อาการของเวทนาอาการของสภาวะก็เป็นการสัมผัส สัมผัสกับปัจจุบันสัมผัสกับความจริง สัมผัสกับตัวที่จะเป็นอุปกรณ์เข้าไปเชื่อม เข้าไปชำระจิตจิตเราที่เคยหมกมุ่นคุ้นคิดที่เคย หลงไหลที่เคย ยึดมั่นถือมั่นที่ตื่นขึ้นมาก็ไหลไปหาความจำที่เป็นอดีตอนาคตที่มัน ฝังแน่นอยู่ในจิตเราเนี่ยมันก็มีเรื่องเก่าทั้งหมดที่ตื่นขึ้นแต่ละวัน หรือเป็นอยู่แต่ละวัน คือการปฏิบัติธรรมมันจะเป็นการปรับเปลี่ยนทั้งระบบ หรือจะเป็นการ เข้าไปหาจุดที่มันจะเป็นตัวบัญชาการเขาเรียกกองบัญชาการของ ชีวิตจิตใจ ด้านในก็คือด้านของใจนั้น ด้านของจิตกันแล้วจิตเป็นนายจิตเป็นหัวหน้า จะทำอะไรก็อยู่ที่จิตนี่ครับที่เราได้ยินสุภาษิต